กด ยู วี หนึ่งทีโอ้โหโดนยิงแล้วครับผมถอยครับผมถอยครับผมอ้าว
โอ้ยอ่ะอย่ายิงพี่กูอย่ายิงพี่กู
ไปแล้ว
โอ้โหผมโผล่นิดนึงขวาขวาพี่คิวเลยเลยพี่
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ อย่าซ้ำ
เลยเลยพี่
อย่าซ้ำอย่าซ้ำเพื่อนกู
เอารถไปทับมันเอา
ยายายา
อย่า
รถไปทับมัน
กราบสวัสดีครับอยู่ผม
พี่มาร์คเราหมดกำลังใจตลอดเลย
xcrosz กดไลค์กดแชร์ครับและนี่ก็คือ Call of Duty Warzone ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมากับโปรดิวเซอร์บูมนะครับวิววี่แล้วก็มาร์กี้ครับจากทีม Q Confirm นั่นเอง
ใช้แป้วทุกทีเลย ที่มาร์คถ้ามาร์ครอให้มันมาใกล้กว่านี้นิดนึงอ่ะน่าจะตาย
นะครับผมก็แอบซุ่มทำทีม Call of Duty Q Confirm มาสักพักแล้วซึ่งสองคนนี้ก็ฝีมือใช้ได้เลยนะครับเป็นระดับ top tier ของประเทศไทยเลยครับ เอาล่ะมาดูกันว่าวันนี้เราจะลงไหนครับ คือหลายคนอาจจะไม่ได้ยินผมพูดเพราะว่าผมไม่ได้กดไมค์พูดนะครับเวลาพูดกับคนดูก็แบบไม่ได้กดปุ่ม push to talk บอกกันไว้ก่อนล่วงหน้าเผื่อแบบว่าหาว่าเราคุยคนเดียวอย่างงี้จัดไปซุปโต
เดือดเดือดว่าไงพี่ไป ต่อครับเดือดเดือดเลยครับ
จัดไปครับลงซุปโตครับท่านผู้ชม Superstore เนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือโพชินกิใน
ฝั่งเราปิดแล้ว
พับจี ชัดๆอะ ช่วงนี้กำลังติดเกมนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นให้รู้นะครับเป็นเจ้าของทีมไหนก็ต้องเล่นให้รู้ไว้ก่อน ใช่ปะทุกคนตามหลักต้องเป็นอย่างนั้นจะได้เชียร์สนุกสนุกไงไม่ใช่อะไรหรอก
ทำไม่ได้ maybe
เอาแล้วครับล่อนลงมาตรงนี้กลางล่มมาแล้วตาม
โอ้ยหน้าติดต้นไม้
โอ้
มาแล้วหนึ่ง
ตัวละครอย่างนั้นน่ากลัวจัด
ใครจะอยู่ให้มึงยิงอ่ะใครจะอยู่ให้มึงยิงอ่ะเพื่อนไปแล้ว มันตามเข้ามาวะ
น่าอยู่บนหัวพี่
อ่ะนี่มาร์กี้นี่วิวนี่วิว
อยู่เองอยู่เอง
เขาหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามาข้างในแล้วพี่ระวัง
กำลังตามหาอยู่กูมีลูกซอง โอ้เป็นบันไดลงอ่ะยังไม่กล้าลง ไอ้บูมโหมึงอยู่อะไรตรงนั้นวะน่ะ
คิดว่ามันโดดลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้นัดเดียว ตัวนี้นัดเดียว
ตามมาช่วยไม่ทัน
โอ้ถ้ามาร์คมีเกาะเต็มนะมาร์คมีเกาะไม่เต็ม อ๋อมันก็มีเกาะไม่เต็ม
ล้มหนึ่งยิงล้มไปหนึ่ง
โอ้โดนเข้าหัวพอดีโอ้ยเอาเรื่อง
แต่มันยัดผมแล้วทีมาร์คยัดผมแล้ว
กูกำลังไปไปไม่ทัน
คือเพื่อน จะยิงแล้วเออ
ไปไม่ทันว่ะเพื่อน sorry
โอ้เกาะไม่เต็ม
จะลงมาไม่ได้ปืนนะ ลงมาเจอใครเอาปืนยิงผมละ
ซ้ำได้ตัวหนึ่ง
ข้างหน้าวิว
ออกกลางออกกลางออกซ้ายออกซ้ายหน้ามาร์กเลย
โอ้ยโอ้โห
ขอเติมกรอบแป๊บ
อะไรกันเนี่ย
หายแล้ว
เพื่อนหายหมดแล้ว เติมกรอบอยู่วิวเอาเอาตัวรอดให้ได้
ก็เลยคนแบบ God tier what the fuck bro
เอาละ ต้องตามไปช่วยเพื่อนแล้วท่านผู้ชม
เงียบวะ
จัดการไปหนึ่งตัว มันอยู่ไหนละ กำลังช่วยตามหาอยู่
อ้าวอยู่ๆมันก็เงียบพี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่งกรุบกรับกรุบกรับอยู่ข้างนอก
โอ้ป่ามีดไม่น่าป่าเล่นเลย
เปิดเดดเปิดเดดไซเรนวิ่งละ กำลังตามหามันอยู่
วิววิว เอ้ยพี่ชุบได้สองคนเลยพี่เอาตังค์มา
เออเออเออ เอาไปเอาไปเอาไป แต่เปิดเดดไซเรนตามหาให้ไม่ต้องไปที่ไหนสักที่ ไม่เจอแล้ววะ
นี่ไงโอ้
มันตามไหม
ไม่ตามไม่ตาม โอ้โอ้
อ๋อมันมีกระสุนแดง
ข้างนอกก็มี
เขี่ยเอ้ย
เหลือนัดเดียว
ไม่ใครจะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างในตัวนี้อยู่ข้างใน
เคเคเค โอ้โหได้แค่ก่อแตกไอ้เหี้ย ได้แค่ก่อแตกว่ะ
กะจะไปชุบ กะจะไปชุบที่ปั๊มซะหน่อยนั้นเปิดแบบขึ้นมาดูอ้าวปั๊มไม่มีร้าน
เฮ้ยโดนยิงหลัง อะไรเราดูกันว่าจะรอดได้ไหมครับจากกูแหลกครับ เดี๋ยวบอกให้
โอเคครับ
กลาง กลางขวา ขวาล็อกรอสวย นี่แหละครับคือความขี้โกงของการเข้ากูแหลกด้วยกันนะผม <laughs> อ่ะแล้วได้ เอ็ม สี่ วิถีบูชิโดวิ่งชาร์จ เอาไปไหนวะเอาขวาแน่เลยนั่งรอแบบเนียนๆไม่เจอครับไม่เจอเราอ่าปาระเบิดไปปาระเบิดไป
มีคนดาวเทามีคน
ยังหาเราไม่เจอ
มีคนแน่นอน
ปาไฟไปมึงปาไปมึงอยากปามึงปาไป กูนั่งรอเนียนๆไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> นั่งรอเนียนๆไม่ต้องทำอะไรมาก
เออ
<laughs> วิถีขี้แคมป์
<laughs>
ลงมาฟาร์มกันใหม่ครับท่านผู้ชมฮะ หวังว่าแถวนี้คงจะไม่มีคนนะ เอานะครับโอ้โห ยังพอมีของเหลือถึงเราอยู่บ้างครับ เหลือแต่น้อยว่ะแล้วดูปืน เกราะก็ไม่มีชีวิตบัดซบสุดๆเฮ้ยโอ้โหได้เกราะพอดี สวย มา มาครับ โหขับรถไปหาเพื่อนวิวเดี๋ยวขับรถไปหาวิวเลยแล้วกัน ชุบได้คนหนึ่งกันนะใช่ไหม
ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย อ๋อได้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 โอ้ยร้านค้าอีก
ชุบพี่บูมก่อนเลยครับ
ตอนนี้เราต้องเรียกเพื่อนกลับคืนมาก่อนครับ จังหวะแรกเราพลาดไป ต้อง reset กันใหม่ แถวนี้ก็จงกระจกบ้านโดนเปิดหมดละ ไม่เหลืออะไรเก็บทั้งนั้น เฮ้ยกล่องแดงอะไรอ่ะ กล่องแดงตรงร้านค้ามีคนเรียกมีคนเรียก airdrop ตรงร้านค้า
โอ้ no
เชื่อเอ๋ยแล้วมันน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้
โอ้ราคาเลย
มี supply run ด้วยนะ
อ่าพี่ไปฝากตัวโควิดก็ได้พี่มา
โอเคโอเค จะเก็บ supply run ปะ
อ่าเก็บดูก็ได้พี่ เดี๋ยวเราเราขับรถไปก่อน
โหโคตรไกลเลย
โอ้ตรงนั้นไปไม่ได้ด้วยแน่นอน
ใช่ เอาไอ้หมอนี่ก่อนไหมมันมันเหมือนมันอยู่บนตึกสูงเลยว่ะ ตัวใกล้เรา เชี่ย
ไปพี่ไปไปไปนี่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 
เออหนีหนีมันหนีมันหนีไปไกลที่สุด มารับด้วยมารับด้วยเฮ้ย ตอนนี้เราโดนล่าฆ่าหัวอยู่ครับไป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  let's go เราโดนล่าฆ่าหัวอยู่ครับ น้องหนีไปให้ไกล เราตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พันน่าจะชุบชีวิตเพื่อนได้คนหนึ่งแล้วก็เราสามารถไปชุบฟรีตรงนี้ได้ครับตรงนี้ครับผม
น่าจะยังไม่ได้ฟาร์มไม่มีคนเปิดร้านค้า
เออสวยสวยสวย
No.
เชย enemy ยู เอ วี up ahead ว่ะ โดนแน่เลย
น้อยโอ้ไม่มีตังค์เลยเพื่อน
supply run ไกลไป
ขอกล่องแดงสักกล่องหนึ่ง
เดี๋ยวมาร์คทำเองเดี๋ยวมาร์คทำเองครับ
ไปชุบได้แล้ววิชวิชุบได้ละ
วิเดี๋ยวมาร์คชุบดีกว่ามาร์คชุบฟรีวิวเก็บตังค์ไว้ซื้อกรอบซื้ออะไรกันเลย
มันมีคนอยู่งั้นนะมามีรถจอดสองคันเนี่ย
เออระวังนะ ตอนนี้เราโดนเราโดน
โอ้เฮียมาร์ค
ยู เอ วี ไล่อยู่ระวัง
รถมาพี่รถมา รถมา
ใช่เหรอไหนวะไอ้เหี้ยนิ่งไว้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 มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้มัน
เนี่ยข้างหน้าผม
ที่มาร์คที่มาร์ค
ไม่รู้
มันรู้พี่มันรู้มันรู้มันมันมันเบ้ามันเบ้ามันเบ้า
มันรู้มันรู้มันมีมาร์ค
มันเบ้าวิวมันรู้มันรู้
ถ่ายมาได้ถ่ายมาได้ถ่ายมาได้
ที่มาร์ค
โอ้โหรถกูติด โอ้รถกูติดเพื่อน
แอบในเนียนในบ้านไว้แอบในเนียนในบ้านไว้ไปหาที่แอบสักที่
พี่มันรู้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 
หนีไหมหนีไหมของไม่พร้อมหนีไหม
มาคนเดียวมาคนเดียว
มาคนเดียวเหรอลุมแม่งลุมแม่ง
สองคนมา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 สองคน
น็อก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 
เดี๋ยวพี่ ตามตามตามให้
ที่ที่มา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 เลย
ไอ้เหี้ยที่เหลือมาแล้วที่เหลือมาแล้ว ที่เหลือมาแล้ว
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
เคเคเคล็อกในบ้านรออยู่ กำลังเมาส์รออยู่
กำลังมาแล้ว
มากูปล้นได้ปืนมึงแล้ว
เชี่ยจักรนอต
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
จักรนอตไกลวะไกลวะ ดาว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 
สวยพี่
ดาวในบ้านดาวในบ้าน สวย
โอ้โหสวย
วู้
ไอ้เฮียมาครับมาแล้วเล่นเฉยเลย
เฮียมาเอาของมาแจกไอ้สัส ก็น่าจะเป็นตัวที่กด ยู เอ วี ไล่หัวเราแหละ
ชุบได้เลย
โอเค reset
อืมมาร์คโดนสไลด์
reset เรียบร้อยครับ
เอ้ยมีชุบได้โหลดเอาโหลด
อ่ะผมหลอกกันแล้วละ
เว้ยเราตรงนี้เลยสวยมาซื้อยูวีละ
เอาได้
โอเคไป loadout แป๊บนึง
เฮ้ยคนมา
ไหนเออว่ะตรงรถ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 ใกล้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 
ตรงรถเลยพี่
อยู่ไหนแล้ววะ โอ้โหเจ็บแล้วเออสวย
ดาวดาว ชุบตัวเองด้วย
ไปเลยไปไปเอาของเลยครับเดี๋ยวช่วยเอง
มีคนตรงข้างล่างอีกเหรอพี่ระวังด้วย
โอเคครับ
น่าจะวิ่งขึ้นมาอยู่นะ
เดี๋ยวผม
โอเค
แม่งแอบเนียนรอเลยเมื่อกี้ รอตายไปครับ
เท
กล่อง
ท่านผู้ชมครับ
สเทสเถือ
กระสุนตรงนั้นนะ
ขอไปเอา loadout ก่อนแล้วกัน
เจ็บปืนชาวบ้านมาลองยิงเล่น
loadout ที่ผมจะใช้ก็ เอาเน้นระเบิดควันเดียววะ เน้นระเบิดควันดีกว่าอันนี้มันเป็นโล่เหรอ
เก็บปืนเลยเดี๋ยว
เอา
ไม่มีโก
เอานี่ดีกว่านะครับใช้
เห็นแล้ว
เอ็มสี่ เหมือนเดิมคือตอนนี้ผมจะยังไม่ใช้
โอ้โหตายเลยตัวเดียว
ปืนอื่น จะใช้แต่ เอ็ม สี่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวลในปืนของภาค Cold War ครับ นะเพราะว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดนี้มันจะเอาปืนจากภาค Cold War เข้ามาใช้ใน Warzone ได้แล้วงงไหมสับสนไหม
ข้างหลังกำลังขึ้นมา
<laughs> ไม่ต้องสับสนหรอก
ทีวีทีวีเยอะมาก
เอาง่ายๆก็คือ ณตอนเนี้ยต้องเก็บเวลในภาค Cold War ก่อน Black Ops Cold War นะครับเดี๋ยวเอาปืนมาใช้เราเล่นแต่ เอ็ม สี่ ก่อน
เขายิงกันอยู่อ่ะ
คือตอนนี้ปืน เอ็ม สี่ มันแทบจะดีที่สุดแล้วนะครับ พวกกิโล เอ็ม สี่ ซี อาร์ เอ็กซ์ พวกนี้กำลังดีเลยนะครับ
เนี่ยยิงอยู่ ที่ mark ที่ mark
โอ้รถเกือบแตก
โอเค
สวย
บอกซ้ายแล้วกัน
พวกมันอยู่ไหนหมดอ่ะมันมีมากกว่านั้นอีกไหมจ๊ะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายมีซ้ายมันยิงขึ้นมามันยิงตีหนึ่งไอ้ที่ที่ mark มันมองทางซ้ายคิว
โอเคโอเค
มองไปทางซ้ายทางที่
ในในแผนที่มีขวาใกล้ด้วยนะเอาขวาใกล้ด้วย
mark อย่างเงี้ย
ไปช่วยมาร์กี้ลุมกัน
เขาไม่เป็นไรพี่ตัวนี้มันน่าจะได้
มีคนยิงมาไกลๆ มองไม่เห็น ใครเขายิงกระสุนเฉี่ยวหัวกูเนี่ย วงกำลังบีบนะ
ล้มสอง ล้มสองที่ mark ช่วยหน่อย
สวย เฉย
ขึ้นมาพี่ขึ้นได้เปล่า
มึงใช้ iron sight ยิงระยะนั้นน่ะนะถามจริง
อ่าเปลี่ยนเป็นกล้องแล้ว
เอาเหรอ
มาขึ้นได้แล้วหรือผู้ช่วยหนูก่อน
กูไม่ได้เอากล้องมากูเป็นปืน
ได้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 เอาเลยไปเลย
iron sight ว่ะ
ที่ mark อะที่ mark มันอยู่หลังวงมันต้องโดนวงบีบมันต้องมามาหาเรา
อ๋อเวียนแล้วเวียนแล้วเวียนแล้ว
ดักได้ดักได้ดักได้ถ้าเล่นอย่างเงี้ยดักได้ดักให้มันเดินมาได้
เราเราต้นไม้ก็มีเราต้นไม้เราต้นไม้ก็มี
พี่อย่าลืมเติมเกาะนะครับ
ไม่มีเกาะ
ไม่เกาะทีจี
ก่อแตกแล้วก่อแตกหนึ่งหลบหลังที่ mark หลังที่ mark หลบหลังที่ mark วิ่งเอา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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตอดตอดได้นิดหน่อย
ล้มแล้วล้มแล้วไอ้ที่วิ่งล้มแล้ว
สวยสวยสวยเล็กตัวหนึ่งกำลังวิ่ง
ตายตายพี่ตาย
โอเค ทีมไว้นะสวย เพื่อนเคลียร์ได้หมดครับตรงนี้สบาย
เรียบร้อย
มีกระสุนเล่นแล้วว่ะ
สบาย
มีแต่กล่องเกาะไม่มีกล่องกระสุน
เอามีกล่องเกาะด้วยเหรออยากได้กล่องเกาะวะ
เออ
ได้พี่
ทำไมกูปีนไม่ขึ้นเนี่ย ไหนกล่องเกาะสวย เติมเติมก่อนนิดนึง
ไปบอลเตียนเถอะ
เอาเวนนี่เลยเหรอ
เจอจะเก็บเกาะเพิ่มก็ไม่ได้มาเลยบูมเดี๋ยวตายห่าหรอก
โอเคโอเคเออ
ตามมาบอลตี้เลยนะ
โอเคครับ
โอเคเราจะล่า bounty กันใช่ไหม
ครับผม
จัดไป
อ่าตรงนั้นมีร้านค้าฟรีด้วย ไหน
ราคาฟรีคือซื้ออะไรก็ได้ฟรีอย่างหนึ่งเหรอ
ใช่ครับนอกเหนือจากการโหลดเอา
มันจะลด
อ๋อ
เออ
ที่ผมทำ quest อะนะครับที่ชุบเพื่อนนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเราถ้าเราทำเป็น
เชี่ยมี Juggernaut ด้วย Juggernaut เป็นตัวยักษ์ใส่ชุดเกราะเทพนะแบบยิงเข้ายากมากแล้วแบบเขาถือ Gatling อย่างเงี้ย
ร้านค้าได้สำเร็จ คนต่อหนึ่งครั้ง
โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วคิว
เขาก็เลยอะไรนะ
ยุคเรามันยุคโง่คู่เฮียนี่ยุคไหนแล้วไม่รู้
เออ นี่ยุคไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ลูกครั้งสุดท้ายที่เล่นคือลูกโม่คู่กำลังเทพ
quest เคิร์ดเยอะชิบหาย
โอ้ตอนนั้นมันมันคนโบเคนเลยครับ
โอ้ยมันยังอยู่บนหัวอีกเหรอ
ผมมีกระสุนไม่พอนะผมมีแค่แม็กเดียวอะต้องต้องคิวแบ่งปืนได้ไหม
อ่ะเอาไป
แล้วมึงอะไรของมึงเนี่ย
มันมา
เอา
หล่นพื
นึก้ว่าจะหล่นหลังกระบะ
น
มันขึ้นมันขึ้นปีเขียวมาแล้วพี่อยู่ข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ไหนบ้าง โอเคโอเค
กอแตกกอแตก
ไอ้เชี่ยนี่โผล่มาได้ไงวะ What the fuck
มันมันมันเลาะขึ้นมาพี่มันจะแอบตุ๋ยมาร์กี้
เข้าไปสองแล้ว
ล้มหนึ่งตายหมดครับ
เฮ้ยสวยครับ
สวยเคลียร์ไปอีกหนึ่งตี้ครับท่านผู้ชมทีมไวป์ครับผม
ที่อะไรของมึงนี่คิว
ยิงไป กูก็ไม่รู้กู
เอ้แล้วกูต้องวิ่งหลบลงรถไปเอา
กูก็นึกว่าวางกระสุนแล้วมันจะหล่นหล่นลงหลังกระบะไอ้เกมไม่สมจริงเลยไอ้เวน
<laughs> กูก็ลงรถไป
ฮาว่ะท่านผู้ชมแม่งผมวาง
เอ้กูโดดลงไปหาปืนนี่แต่เออ
วางกระสุนแล้วตกกลางถนน What the fuck นี่คือปืนอะไรกิโลเออเนี่ยปืนนี้กำลัง meta เลยท่านผู้ชม
อืม
ชิปปืนนี้กำลัง meta ใช่ไหมกิโลเนี่ย
หาปืนเล่นไปกันแล้ว
กิโลกำลังเก่งนะช่วงนี้
ใช่ครับ แต่ลองให้เล่น ซี อาร์ มากกว่าพี่แบบยิงไกลๆครับ
ซี อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่พี่เฟี้ยวมาก
ยังไม่ได้เก็บปืนนั้นเลย ไหนซื้อของฟรียัง
เราไปแกเรา เราไปรังแกน้องดีกว่า
โอเคครับ
เราเอาชุบตัวเองมาครับเวลาเราล้มเราสามารถเรียกตัวเองได้ซึ่งเราทำ quest ของฟรีไว้ก็เลยได้ของฟรีมาครับผม
ผมไปเอาชุดแป๊บนึงนะราคา
เออ กูเอาฟรีมาละ มันซื้อได้ฟรีไหมเหรอ
ไม่ทันแล้วนี่
อ๋อเออกูกูหยิบไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ทันกูหยิบไปแล้ว
ครับ
โอเค
ไปรังแกน้องกัน
น้องไหนอะ
น้องเนี่ยพี่คิงคนเดียวเนี่ย
ไปดิมาร์กี้มาร์กี้เป็นลุมยำคนเดียวแล้ว โอ้โหแล้วพี่แกอยู่ขอบวงไอ้สัตว์
ใช่พี่เรา ใช่พี่เราจะชนรถเขาแล้วก็ระเบิดระบุม
เดี๋ยว มันเร็ว มันเร็วอย่างนั้นมันขับรถหรือว่า
ไอ้รถบรรทุกจอดอยู่ตรงบ้านข้างบน
ขับรถ ร้านค้าตรงสนามบินมีคนหนึ่งนะสนามบิน
ลองกูก็ใส่นะ
โอเค
ครับ
มีสองตี
เราเล่นเราเล่นเราเล่นด้วยกันเหมือนกันนะเดี๋ยวเราแยกกันไปเดี๋ยวแตก
เออได้ <coughs> quest คิงครับเวลาเก็บแล้วเนี่ยก็คือจะโดนโชว์บนแผนที่ตลอดแต่ความคุ้มก็คือถ้าเราอยู่แบบว่าอยู่รอดจนครบเวลากำหนดเนี่ยเพื่อนที่ตายไปจะชุบลงมาทั้งหมดเลยนะครับ
วิวมันลงข้างล่างวิวลงข้างล่างเลย
เป็นอะไรที่ดีมาก
โอ้ยรถละอ้าว
เอ้า
ลงล่างแล้ว
รถมันระเบิดเอง
เอ้า
อ๋อ
มันออกออกเขต
มันมันขับออกนอกโซนมันขับ
โอ้ยไฟเอ้ย
เดี๋ยวเนี่ย
มันขับออกนอกโซนนานเกินมันตกใจผม
ขับออกนอกโซนตาย
ไอ้เหี้ยอะไรของแม่วะเนี่ย
มันตกใจผมพี่มันหักมันหักสองไม่ทัน
<laughs> ฆ่าโดยที่ไม่ต้องเปลืองกระสุนสักนัด
จริงพี่
What the fuck
โอ้โห
อ่าสนามบินมีคนหนึ่งอย่าเพิ่งลงไปลึกนะกลางสนามบินมีตีหนึ่ง
ได้ครับ
เช่นลืมซื้อ ยู เอ วี เลยว่ะ
โอ้โหรถจะระเบิดหมดเลย
รวมตังค์ป่ะ
มีนะสนามบินมีนะ
ในนี้พี่ในนี้ในนี้พี่ในนี้ในนี้
นี่นี่นี่เนินขวาเนินขวามีคนหนึ่ง
เอ๊ะ ทะเลใช่ใช่ใช่ทะเลทับบี้ขวาพี่
ในนี้เลยวิวซ้อนหน่อย
เฮ้ยมันมีตามอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวปั๊มปั๊มปั๊มนึงปั๊มนึงปั๊มนึงมาแล้วมาแล้ว
ขวาขวาขวา
วิววิว
ปั๊มนึงกำลังมากำลังมา
นัดเดียวนัดเดียว
ชนแม่งเลย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวผมล็อกให้ก่อน
มีสไนเทเลทับบี้ขวานะ
ได้ไหม นะครับ
ที่ mark ตรงนี้มีคนนะ
เดี๋ยวผม
เหี้ยชนแม่งก่อน
อ่ะข้างๆเราเลยเหรอ
ใช่ใช่อันที่ mark mark เหลือง mark เหลืองมี
ได้
mark เหลืองมี
โอเคไปรถของรถขนศพไป
จะยัดมันใช่ป่ะ
ใช่พี่
รถขนส่งมีสามคันอ่ะ
ไปเด้
โอเค
เราไปอ่ะ
ไปเด้ ขึ้นเลยมาร์กี้
เกาะเลยพี่เดี๋ยว
ยัดมันล็อกล็อกไก่ไว้คนหนึ่งล็อก
ไปพี่ไป
เอ้
ไก่ไว้คนหนึ่งดิ
พี่คิว
ยเป็นไร
ล็อกไก่ไว้คนหนึ่งดิ
ไม่เหรอ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ล้มแล้ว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 ไอ้ตรงนั้นล้มแล้ว
ไอตัวนี้ทะเลทับบี้เปล่าก็ไม่รู้
ต่อแตกล้มแล้ว
กูขึ้นมาดูก่อน
เขาชุบตัวเองอยู่
พาแล้วพาแล้ว
โอเคตาย โอ้ยเงินเขาเยอะมาก
อยากซื้อของว่ะ
นี่อะไรเป็นพวกเราเนี่ย
ขอไปซื้อของเลย อยากได้ ยู เอ วี ไม่ใช่หรอก เชื่อถ้าเกิดกูซื้อ ยู เอ วี กูซื้อของจะโดนเหรอวะสัตว์เลย เสี่ยงดวงซื้อของ กด ยู วี หนึ่งทีโอ้โหโดนยิงแล้วครับผมถอยครับผมถอยครับผมอ้าว
โอ้ยอย่าเอาอย่ายิงพี่กูอย่ายิงพี่กู
<laughs> ไปแล้ว มาร์กี้ยัดเลยเหรอ สวยมาร์กี้ยัดมัน
มันอยู่หลังเทเลทับบี้อ่ะ
ช่วยด้ว ยมันอยู่หน้าผม
ไหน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 
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยมันโอ้โหผมโผล่นิดนึงขวาขวาพี่คิวนั่นเลยพี่นั่นเลยพี่
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ อย่าซ้ำ อย่าซ้ำอย่าซ้ำเพื่อนกู
เอารถไปทับมันเอารถไป
ยายายา
อย่า
เอารถไปทับมัน
จะแตก
อย่าซ้ำเพื่อนกู
เอารถไปทับมันพี่
มึงอย่าทำอะไรเพื่อนกู
พี่เอารถไปทับมัน
เฮ้ยโดนโกดผมโดนโกดผมโดนโกดเฮ้ยผมโดนโกดผมโดนโกด
พี่เอารถไปทับมัน
ไปรถยิงแม่งไอ้สัส
อุ้ยโดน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 ซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายมือพี่คิวซ้ายมือพี่คิวหลังกำแพงหลังกำแพง
กูเติมก่อแป๊บกูไม่ว่ากูเติมก่อเยอะ
มันขึ้นรถมันขึ้นรถไอ้วิวอย่าดันมาเดี๋ยวมันทับมา
ที่มาร์คตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้มันถอยไปนู่นแล้วมันถอยไปนู่นแล้ว
ที่มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยที่มาร์คใส่โกดที่มาร์คใส่โกดครับมาร์คม่วงใส่โกด
ใกล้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 สวย
น็อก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 หนึ่ง
อยู่ได้ไหม
ตรงไหนตรงไหนบูมตรงไหนที่ mark เหรอ
มาร์คใส่โกดมาร์คม่วงใส่โกด
หลังกำแพงพี่หลังกำแพงพี่หลังกำแพง
โอเคโอเคได้ได้ได้
มาร์คม่วงใส่โกด อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่เลย
มี sniper ไกลมี sniper ไกล
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นี่นี่นี่คนนึง
เดี๋ยวกูถอยเอาแล้วนึงถอยเอาแล้วนึง
เฮ้ยมาโดนยิง จากข้างหลัง
ระวัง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 ไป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 ลุมในโรงรถก่อนไปลุมในโรงรถก่อนไปลุมในโรงรถก่อน ไปฆ่ามันวิวกำลังมาช่วย
สวย ดาวหนึ่งพี่มีตัวมีตัว
สวย
มีมีมีตัวมีตัวมียังมีมียังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยกูชนกูชนหมดแล้วกู
ดาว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 
เออ
ชนหมดแล้ว ไม่ต้องลุกขึ้นมาไอ้สัตว์
<laughs>
ไม่ต้องลุกขึ้นมา เหี้ยโคตรมัน
มีอีกมีอีกนะแถวแถวแถวข้างนอกเทเลทับบี้อ่ะ
จะเล่นกระสุนนะ แม่ง
ได้กระสุนใช้ยังไอ้บูม
เอากระสุนเลยเหรอ มีกระสุนเลยดิ
ตอนนี้ไม่มี
ที่เราเรามีเรามีหัวหน้าที่เราต้องปราบอ่ะ
หาย
ใคร
ที่เห็นตัวสีเหลืองๆไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
บันเทิงแน่นอนครับ
มีกระสุนเล่นวะ
เอ๊ะรถบรรทุก
มา เราเปลี่ยนเป็นลูกซอง
รถขนศพที่เหยียบ
เนี่ยเราไปเติมกระสุน
ไฟแล้ว
ตายได้
นี้ได้พี่โรม
ลูกซองไฟนี่ก็
ได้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 ครับ
พี่โรมพี่
กำลังเทพเหมือนกันนะท่านผู้ชม
เอารถขนศพรถขนศพต่อ
ยู วี เปล่าหรือให้ผมเก็บแอร์
รถขนศพเรา
เฮ้ยไปไปเอาที่นี้ดีกว่าไปเอาที่นี้ดีกว่า
ไทเปล่า
เออเออไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
พี่พี่เหลือกระสุนพอพอสู้ไหมพี่เหลือพอสู้ไหม
พอได้อยู่สองแม็ก
ไปดิ
มึงรู้จัก tactical ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเปล่ามึงอยากได้กระสุนมึงก็ต้องฆ่ามันไง ด้วยการบุกไปยัดเนี่ยเหี้ยบุกเย็ดแม่งเลยอันนึงกูเติมก่อนก่อนเข้าไปก่อนเลยเพื่อน
อ๋อโอเค
โอ้ยเต็มเลยเต็ม
หน่อย
เขาจะชาร์จพี่เอ้ยบนเขาไอ้เหี้ย
เลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยกอแตกยิงหน่อย
กดไว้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 
ถ่ายรถแล้วดูได้
กดไว้กดไว้กดไว้ระวังในบ้านออกมา
เฮ้ยเจอคนในตึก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 ซ้าย
ระวังในบ้านออกมาระวังในบ้านออกมา
ล็อกให้อยู่ล็อก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยวิวมันเอามันเอาจัง
หนึ่ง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 
ต้องถอยว่ะ
ต้องถอยต้องถอยต้องถอยดาวหนึ่งเหรอสวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง อ๋อเคาน์เตอร์ใช่ใช่ใช่
วิวขับรถไปซ้ำมันดิวิวขับรถไปเล่นให้หน่อยวิวขับรถไปเล่นแทน
ในบ้านนะในบ้านยังไงในบ้าน
เอาวิวเคาน์เตอร์
ในบ้านอยู่สองคนในบ้านอยู่สองคนนะ
ตายไหมวิว
ในบ้านอยู่สองคน สแกนเจอ ในบ้านยังอยู่
ในบ้านล้มหนึ่งในบ้านล้มหนึ่งในบ้านล้มหนึ่ง
สวยสวยสวย
อ่ะสวยดิสวยดิ
ในบ้านล้มหนึ่ง
บนหลังคาบนหลังคา
มันอยู่บนหลังคาเอ้ย
ตายตายตายบนหลังคาตาย
ข้างหน้าข้างหน้ามาข้างหน้ามา
ที่เข้าไงวะเนี่ยไอ้สัตว์
ที่มันโหดรถกูพังเลยโอ้
ไอพวกบนเขานี่ยังไงน่ะ
โอ้ยนัดเดียวนัดเดียวโอเคตายสวย
ได้ไหม
เขาตายพอดีเนี่ย
ไอพวกบนเขาอะตายแล้วใช่ปะ
เคลียร์
ตายแล้ว
ตายแล้วพี่
อ่าตายหมดแล้ว
สวย
ไม่ไม่ตายไม่
โอเคครับ
วู้
ตายนะ
ไม่ค่อยได้ยิงกับเขาหรอกครับ โอเคแถวนี้ไม่มีคนละ
สวยครับสวย โอ้มักไม่มีเกาะเหลือละ
ทิ้งได้ทิ้งได้
แบ่งผมแบ่งแบ่งผมบ้าง
เนี่ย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 เอาดิ
เราเราไปนี่ได้
ครับ
แล้วนี่แล้วนี่อะไรเนี่ย
มีร้านค้าเหลือไหมอ่ะ
อยู่ก็วิ่ง
ก็มีอยู่ที่เดิมนะ <laughs> ที่ที่เดิมที่เราเล่นเมื่อกี้
นี่พี่เราคงต้องไปแล้วพี่เอารถระเบิดอีก
แล้ว quest คิงข้างบนคือเฮ้ยอะไรวะน่ะ
<laughs>
ที่อะไรวะเนี่ยตานี่รูเรือนอย่างไรสัตว์
Fast and Furious เฮียอะไรเนี่ยผมชอบเวลาพี่พี่คิวทำเสียงกันอะ อ๋อมีกล่องก่อยนี่มานี่พี่
ไหนเออสวยดิ
นี่ครับ
สวยดิ
ออกไป
อ้าวได้ก่อเพิ่มไหมผู้ชม
เฮียอะไรเนี่ย
เหลือสิบเก้าคนสิบเก้าคน หนทางแชมป์
สิบเก้าคนบวกบอสตัวหนึ่ง
เออไอ้เหี้ย เหนื่อยจัดจัดเลยเนี่ย
เราต้องเราต้องมาเล่นเทเลทอบบี้นี้พี่
โอ้ยโดนยิงโอ
จากไหนจากไหน
้ย
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ย
มา
ยิงจากที่อื่นเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยขวาขวา
ไอ้เหี้ย
ตาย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 น็อกน็อกน็อก
ไอ้เหี้ยมันยิงโหดจังวะ
จริงจริงพี่ มีกลิ่นนั้นเราอ่ะมีกลิ่นนั้นเราอ่ะมีกลิ่นนั้นเราอ่ะ
โอ้ยโดนยิงแล้วอะไรเนี่ย แตก
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหโดนทุกทางโอ้โหทุกทาง
มากกี้นายต้องช่วยเราก่อนวะ
ต้องทางไหนพี่ทางไหน
เฮ้ยกูลุกเองได้นี่วะแป๊บนึง กูลุกเองได้กูลืมกูลืมกูลืม
โอ้ยมันมันดันมาพี่มันดันมา
ขอเติมกรอบแป๊บเติมกรอบแป๊บ มันดันมาเหรอ
ครับ มีรถเรามีรถขับไป
ใช่ใช่มันปาเธอไม้ใส่วิว
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
อยู่บนหลังก็น่ะเออ
พี่ถอยถอยถอยเข้าไป
ถอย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 ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ลงบินเข้าได้ไหมลงบินเข้าได้ไหม
มันอยู่มันน่าอยู่มันน่าอยู่หลังผมอะตรงเนี้ยพี่ซ้อนผม
มันหล่อแบบจุ๊บได้ไหม
เชื่ออยากอยากชูเพื่อนว่ะต้องไปชุบต้อง
หน่อยพี่ ชุบได้พี่แต่ลองฆ่ามันก่อนมันมีตีตรงนี้น้องหนึ่งน้องหนึ่งข้างหลังน้องหนึ่ง
โอเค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 กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยมาหนึ่งมักกี้
เฮ้ยขวาหลัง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 
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย สวยวิว
เฮ้ยได้พี่ได้ได้
กูล้มรัวๆเลย
โดนโดน
วิวมันวิวมันชุบตัวเองวิว
วันหนึ่งวันหนึ่งมือข้ามคนหนึ่งละ
ตายหมดตายหมด
สวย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 
สวย
ต้องรีบชุบบูมเอ้ยใครใครมีระเบิดควันมั้งไอ้เหี้ยจักรดอนมากูชุบไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ที่จะกระทบมา จะกระทบมา
โหไอ้เหี้ยอยากไปชุบเพื่อนแต่แบบมันน่าจะยึดร้านค้าแล้วอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จักรดอนมา
เราต้องทำลายลูกสมุนมันมาพี่ลูกสมุนมันมากำลังขึ้นเขา ต้องฆ่าลูกสมุนมัน
กูต่อจักรน็อตอยู่กูต่อจักรน็อตอยู่ กูต่อจักรน็อตอยู่เอาลูกสมุนมาก่อนก็ได้
โอ้ยจักโอ้ยจักรน็อตจักรน้อยจักรน้อย
มีมีคนมีคนใต้ตีนมีคนในทะเลครับพี่ มีคนนะ
ขึ้นไปข้างบนดิ
วิวล็อกทางขึ้นให้หน่อย
อันนึงนี่โดนกดอยู่ ใครอยู่ข้างกำแพงวะ
ไอ้เหี้ยนักจักรน็อตใกล้เรา
จักรนอมาชิดแล้ว
เฮ้ย ลงไปชุบได้เนี่ย
คิวมันยังมีตรงนั้นอยู่นะ mark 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 ตรงรถถังยังอยู่นะ mark
โอเคพี่
รถถังข้างนอกอ่ะมันล็อกไกลอยู่อ่ะรถถังหน้าเออหน้า mark อ่ะเออ
จักรน็อตอยู่ใต้ตีน
จักรนอจะขึ้นมาแล้ว
เอ้ยเหี้ยโดน
จักรนอจะขึ้นมาแล้ว
air strike โดน air strike
นอขึ้นมาแล้วจะยิงเราแล้วคิวหนีแล้ว
วิ่งวนกับมันอยู่เพื่อน
โอ้ยโอ้ยจะตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ามาเจอพอดีอีกไอ้สัตว์
วิวถอยมาชุบได้ไหมวิววิววิววิ่งมาชุบได้ไหม
จักรน็อต จักรน็อต กำลังไปมาร์คทันเหรอวะ
โอ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
้
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายต้องมาพี่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง
ไม่ทันวะไม่ทันวะ
ไม่ทันไม่ทันตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยมีตังค์มั้งมีตังค์ชุบได้ชุบได้
ขอเติมก่อนก่อนนิดนึง
ได้ไหมแล้วไก่ชุบได้ไหมครับ คิววิ่งไปชุบเลยวิ่งชุบแล้วกลับมา
กำลังไป
มีหน้ากาก
วิวต้อง
กำลังไป
ปะเออเนี่ยให้เพื่อนรอให้เพื่อนรอ
วิ่งออกไปชุบวิวต้องวิ่งออกไปชุบ
สไลด์สไลด์เร็ว
จะนอนตาย
สวยวิวสวย
สวย
เย่
เฮ้ยเหลือเหลือไม่กี่คนสองสองชุบได้เราวินได้
ไปชุบคู่เลยคิวชุบคู่เลยชุบคู่เลยเพื่อน
ลงไปเอา loadout โอเคตอนนี้เรา
สวย
เออโอเค
ชูเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวชี้เป้าให้ไอ้เดี๋ยวชี้ให้เป้าก่อนเลยตีเดียวตีเดียวนี่เหลือเหลือเหลือสองคนเจอเจอเจอที่
ระวังนะ เหลือสองคนเอง
mark ที่ mark สองตัวที่ mark สองตัวที่ mark สองตัวที่
โอเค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 
mark แล้ว mark แล้ว mark แล้วสองตัวครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วสองตัวอยู่ด้วยสองตัว
จัดการจักรน็อตได้แล้วใช่ปะ
อยู่ที่ mark อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับตาย
ใช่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 อยู่ยิง
เรียบร้อย
โอ
ตายแล้ว
เรียบร้อย
เคจักรน็อตตายแล้วครับท่านผู้ชมหนทางสู่แชมป์มาแล้ว ยิงโดนเกาะเม็ดสองเม็ด
โอเคพี่
วู้
อยู่หลังพุ่มนั่นแหละ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิง กำลังไหลขึ้นไป
เอามันให้หมด
กำลังไหลขึ้นไป
ไปพี่เคียว
อยู่ไหนวะ
ผมล็อกเอ้ยมันมองขวาผม
หลังหลังหลังแตกอุ้ย
เขาแตกพี่เคียวเขาแตกพี่
เอาโดนระเบิดล้มโดนระเบิดล้มหนึ่งโดนระเบิดล้มหนึ่งโดนแปดโดนแปดโดนแปดด้วยโดนแปดด้วย
โห สวยสวย
ข้างวิวข้างวิวข้างวิวโอ้
โดนแปดด้วย
วู้ฮู้ แชมป์ครับท่านผู้ชมโอ้โห แชมป์อย่างยากลำบากไอ้ซ่า
ลูกซองควง จริง จริงแต่ก็มีผสมความฮาอยู่ในนั้น
แชมป์อย่างยากลำบาก <laughs>
<laughs> รถขนศพชน
รถขนศพชนอย่างเดียวเลย เอาละครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
สองแล้วอยู่คงต้องพักแล้วครับ